สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ผู้อาวุโสมู่เผยรอยยิ้มเล็กน้อย ในใจนึกย้อนไปถึงผู้อาวุโสเฉียน ผู้อาวุโสเฉียนเป็นยอดฝีมือด้านจิตวิทยามนุษย์จริงๆ การเชื้อเชิญจิงหงเฉินมายังศาลาเทพสมุทรด้วยการกระทำเรียบง่ายทำให้รัศมีของเขาลดลงอย่างมาก หลังจากที่เดินผ่านชั้นแรกของศาลาเทพสมุทร สายตาของจิงหงเฉินก็มองไปทั่วทั้งชั้น เขาตกตะลึงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าเขารู้ดีว่าศาลาเทพสมุทรนั้นไม่ธรรมดา ผู้อาวุโสเฉียนเดินไปยังเก้าอี้ต้นไม้ทองคำที่ด้านหลังของชั้นหนึ่งก่อนจะนั่งลง เขาทำท่าเชิญให้จิงหงเฉินนั่งลงด้วย จิงหงเฉินไม่ได้มีท่าทีสูงส่งอะไร เขายิ้มให้ผู้อาวุโสเฉียนก่อนจะนั่งลงตรงกันข้าม ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรก่อน และพวกเขาจ้องมองกันและกันขณะนั่งอยู่ที่นั่น แต่อากาศรอบตัวพวกเขากำลังจะแข็งตัว เพราะรัศมีของพวกเขา ผู้อาวุโสเฉียนและจิงหงเฉินมีพลังคล้ายกัน พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีพลังกดดันที่แข็งแกร่ง แต่ความแตกต่างคือพลังของผู้อาวุโสเฉียนนั้นเสถียรราวกับพื้นดิน แต่ทว่าพลังของจิงหงเฉินนั้นมาจากการสะกดข่มและอาจปลดปล่อยออกมาได้ทุกเมื่อ ดูเหมือนว่าอาวุธวิญญาณสามารถช่วยวิญญาจารย์ได้ในระดับหนึ่ง การฝึกฝนของเจ้าอยู่ที่ระดับ 93 เท่านั้น แต่เจ้าสามารถทำให้ตัวเองมั่นคงต่อหน้าข้าได้ ผู้อาวุโสเฉียนกล่าวช้าๆ จิงหงเฉินยิ้มและตอบว่า ข้าเชื่อว่าการวิจัยอาวุธวิญญาณเป็นเพียงขั้นต้น ในอนาคตโลกจะเป็นของอาวุธวิญญาณ เมื่อถึงวันที่อาวุธวิญญาณไม่พึ่งพาพลังวิญญาณของวิญญาจารย์อีกต่อไป วิญญาจารย์ก็จะถูกกำจัดไป ข้าสงสัยว่าผู้อาวุโสเฉียนจะเชื่อมั่นในความเชื่อนี้หรือไม่ ผู้อาวุโสเฉียนตอบอย่างเย็นชา มันไม่สำคัญว่าข้าจะเชื่อหรือไม่ แต่เจ้าไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเห็นวันนั้น มันไม่สำคัญหรอกว่าข้าจะมีชีวิตอยู่เพื่อเห็นวันนั้นหรือไม่ จิงหงเฉินกล่าวอย่างไม่เป็นทางการ มันจะเกิดขึ้นในจักรวรรดิสุริยันจันทรา และจักรวรรดิสุริยันจันทราก็จะมีอยู่เช่นกัน จักรวรรดิซิงหลัว จักรวรรดิโต้หลิง จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ และแม้แต่โรงเรียนซือไหลเคอของท่าน ก็ยังห่างไกลเกินไปในแง่ของอาวุธวิญญาณ ผู้อาวุโสเฉียนหัวเราะ โอ้ เราอยู่ไกลขนาดนั้นเลยหรือ ข้าไม่คิดอย่างนั้น ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เจ้าสามารถใช้ประโยชน์จากช่องว่างนี้ เพื่อเอาชนะ โรงเรียนซือไหลเคอได้หรือ เราส่งกองกำลังหลักเพียงครึ่งเดียวสำหรับการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูง ทั่วทั้งอาณาจักรที่เพิ่งสิ้นสุดลง แต่เราก็ยังชนะ นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเจ้ายังได้เปรียบ ในเรื่องอาวุธวิญญาณอีกหรือ ผู้อาวุโสเฉียนรู้สึกประหลาดใจ เมื่อได้ยินคำพูดของจิงหงเฉิน ท่านพูดถูกแล้ว ข้าได้รับข่าวจากโรงเรียนของท่านว่า ท่านสนใจที่จะแลกเปลี่ยนความคิด กับโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา ตอนนั้นข้ารู้สึกดีใจมาก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง โรงเรียนของท่านเปลี่ยนใจ ถ้าเป็นเพราะการแข่งขัน ข้าไม่คิดว่ามันจำเป็น จักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นใจกว้างมาก การแข่งขันคือการแข่งขัน เราจะไม่สร้างความเกลียดชังเพราะอุบัติเหตุ ระหว่างการแข่งขัน ผู้อาวุโสเฉียนถามว่า นี่คือเหตุผลที่เจ้ามาในวันนี้หรือ จิงหงเฉินตอบกลับ ก็ส่วนหนึ่ง ยังมีอีกหนึ่งเหตุผล ข้าอยากได้ดาบพิพากษาคืน นี่เป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของข้า และมีความสำคัญมากสำหรับข้า หวังว่าท่านจะสามารถคืนมันให้ข้าได้ ผู้อาวุโสเฉียนพยักหน้าอย่างจริงจังและพูดว่า ข้าคืนมันได้ ข้าจะคืนให้เจ้า ตราบที่เจ้าสามารถปล่อยให้มาเสี่ยวเทาได้รับการรักษาอย่างเต็มที่ จิงหงเฉินหน้าเสีย ผู้อาวุโสเฉียน ท่านพูดแบบนี้ไม่ได้นะ นักเรียนของเราหลายคนก็เสียชีวิต ด้วยน้ำมือของนักเรียนท่าน แต่เราไม่เคยเรียกร้องค่าชดเชยใดๆ ผู้อาวุโสเฉียนพูดอย่างเฉยเมย นักเรียนของเจ้าสามารถเปรียบเทียบกับมาเซียวเทาได้หรือไม่ มาเซียวเทาจะได้รับตำแหน่ง ผู้อำนวยการของแผนกวิญญาณยุทธของโรงเรียนของเรา นางอายุยังไม่ถึง 20 ปี แต่นางเป็นมหาปราชญ์วิญญาณที่มีวงแหวนวิญญาณ7วงแล้ว นอกจากนี้นางยังมีวิญญาณยุทธการต่อสู้อันดับต้นๆ ไม่มีใครในทวีปสามารถเทียบเคียงกับนางได้ ในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว โรงเรียนซือไหลเคอจะไม่ยึดถือของเจ้าด้วยกำลัง แต่สภาพของเสี่ยวเทามีความพิเศษ วิญญาณยุทธของนางเปลี่ยนไปในทางลบ และนางอยู่ในอาการบาดเจ็บสาหัสจนถึงตอนนี้ หลังจากที่เราพบวิธีรักษานาง โดยใช้ดาบเล่มนั้น เราจะคืนมันให้เจ้า จิงหงเฉินขมวดคิ้วและถามว่า ไม่มีที่ว่างให้เจรจาเลยหรือ ผู้อาวุโสเฉวียนไม่ได้พูดและมองเขาอย่างใจเย็น หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จิงหงเฉินก็พูดว่า ถ้าข้าแลกของที่มีมูลค่าเท่ากับมันล่ะ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเรากำลังเก็บดาบไว้ เพื่อค้นคว้าวิญญาณยุทธที่เปลี่ยนแปลงของเซียวเทา ผู้อาวุโสเฉียนตอบอย่างเย็นชา จิงหงเฉินตัวแข็งทื่อเล็กน้อย จากนั้นก็พูดเสียงลุ่มลึก ข้าขอดูนางได้ไหม ผู้อาวุโสเฉียนเป็นคนที่ลังเลในตอนนี้ เสียงของผู้อาวุโสมู่ดังขึ้น ได้สิ เจ้าทำได้ พาเขาไปที่ชั้นสอง จิงหงเฉินมีสีหน้าหวาดกลัว เมื่อได้ยินสิ่งนี้ เขารีบลุกขึ้นยืน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรากฏตัวพร้อมกับนิกายกายาก่อนหน้านี้ แต่เขาก็ได้เห็นการต่อสู้ระหว่างผู้อาวุโสเฉียน และตู้ปู้ซืออย่างชัดเจน รวมถึงการที่ตู้ปู้ซือถูกขัดขวางด้วยแสงสีทองของโรงเรียนซือไลเคอร์ จิงหงเฉินเฉียบแหลมมาก แม้จะยังไม่ถึงระดับอัครพรหมยุทธ์ เขาจำได้ทันทีว่าความรู้ความเข้าใจของโลกภายนอก เกี่ยวกับโรงเรียนซือไลเคอร์นั้นผิดพลาด ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนซือไลเคอร์ ไม่ใช่ผู้อาวุโสเฉียน พรหมยุทธ์เทาเทีย แต่เป็นคนอื่น แม้แต่ตู้ปูซือก็ยังต้องล่าถอยต่อหน้าชายคนนี้ เขาแข็งแกร่งแค่ไหนกัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแอบย่องมายังโรงเรียนซือไหลเคอร์หลังจากที่นิกายกายาจากไป และไม่ได้ปรากฏตัวอย่างชอบธรรมเหมือนนิกายกายา จิงหงเฉินกล่าวด้วยเสียงทุ้ม ผู้อาวุโสเฉียน และผู้อาวุโสที่ไม่รู้จัก ตอนนี้ข้ามีอาวุธวิญญาณอัตโนมัติระดับ9อย่างน้อย3เครื่องติดตัวอยู่ ถ้าข้าถูกโจมตี อาวุธวิญญาณเหล่านี้ทรงพลังมากพอที่จะทำลายเมืองสื่อไหลเคอร์ทั้งหมด และไม่สามารถหยุดได้อีกด้วย เขาอายุใกล้เคียงกับหยวนเซาเจอ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเรียกผู้อาวุโสเฉียน และผู้อาวุโสมู่ว่า เป็นผู้อาวุโส มันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของเขา นี่คือโรงเรียนซือไลเคอร์ จากที่จิงหงเฉินรู้ มีอัครพรหมยุทธ์มากกว่า5คน ไม่ว่าอาวุธวิญญาณของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เขาก็อยู่เพียงอันดับที่ 93 เขาไม่สามารถเทียบได้กับอัครพรหมยุทธ์จำนวนมากในระยะใกล้เช่นนี้ แต่เขาเตรียมตัวมา เขาเชื่อว่าโรงเรียนซือไลเคอร์คงไม่โจมตีเขาจริงๆ มันคงไม่ตรงตามมาตรฐานของพวกเขา เจ้าเป็นแขกของเราแล้ว ในเมื่อเจ้ามาศาลาเทพสมุทร ผู้อาวุโสมู่กล่าวอย่างเฉยเมย ถ้าข้าต้องการจัดการเจ้าจริงๆ อาวุธวิญญาณของเจ้า อาจไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้เต็มที่ จิงหงเฉินไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใด เขาเผยสีหน้าโล่งอกก่อนจะหัวเราะและกล่าวว่า เป็นเกียรติของข้าจริงๆ ที่ได้รับเป็นแขกของศาลาเทพสมุทร เขามาถึงชั้นที่สองอย่างรวดเร็ว ภายใต้การแนะนำของผู้อาวุโสเฉียน ผู้อาวุโสมู่นอนอยู่บนเก้าอี้ของเขา ในขณะที่ฮั่วอีเฮา หวังตง และเซียวเซียวยืนอยู่ด้านหลังเขา หัวอีเฮากังวลมาก ก่อนที่เขาจะถอยหนี เขาเคยถามผู้อาวุโสมู่เกี่ยวกับอาการของมาเซลเทา ผู้อาวุโสมู่บอกเขาว่ามาเซลเทาสบายดี ซึ่งทำให้เขาสบายใจ เมื่อเขาถอยกลับไปฝึกฝน แต่ดูเหมือนว่านางจะอยู่ในสภาพที่เลวร้าย จากสิ่งที่ผู้อาวุโสเฉียน และผู้อาวุโสมู่พูด เขาจะไม่กังวลได้อย่างไร จิงหงเฉิน ถูกดึงดูดให้มาหาผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสมู่อาจจะดูเหมือนผู้อาวุโสที่อ่อนแอ และไม่ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายทรงพลังออกมา แต่จิงหงเฉินมั่นใจว่าเขาเป็นคนที่เคยบังคับนิกายกายาก่อนหน้านี้ ให้ล่าถอยไป ความสามารถและระดับการฝึกฝนของผู้อาวุโสมู่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ก็ไม่คาดคิดว่า โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะมีบุคคลที่ทรงพลังถึงเพียงนี้ เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองทำถูกแล้ว
ที่ไม่ได้ท้าทายโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
คารวะผู้อาวุโส ข้าขอทราบ ชื่อท่านได้ไหม จิงหงเฉินโค้งคำนับให้กับผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสมู่ยิ้มและกล่าวว่า ข้าชื่อมู่เอิน ข้าเชื่อว่ามีคนไม่มากในโลกนี้ ที่ยังจำชื่อข้าได้ จิงหงเฉินรู้สึกสับสน เมื่อได้ยินชื่อของผู้อาวุโสมู่ เขาไม่สามารถนึกชื่อนี้ได้ จากความทรงจำหรือการสืบเรื่องของโรงเรียนซือไหลเคอร์เลย ผู้อาวุโสมู่พูดกับผู้อาวุโสเฉียน เฉียนน้อย พาเขาไปดูอาการของเซียวเทา อุยเฮา เจ้าทั้งสามคนก็ควรมาด้วย อาจารย์ หัวอุยเฮาเป็นตัวแทนของคนที่เหลือ และตอบรับผู้อาวุโสมู่ เขารีบเดินไปหาผู้อาวุโสเฉียน สายตาของจิงหงเฉินเปลี่ยนไปทันที เมื่อเขาได้ยินชื่อของหัวอีเฮา ชื่อของเขาปรากฏมากที่สุดในรายงาน ของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา เขามักจะปรากฏตัวบ่อยกว่าทั้งหัวหน้าทีมของโรงเรียนซื่อไหลเคอร์มาเซียวเทา และรองหัวหน้าทีมใต้เย่าเหิง วิญญาณยุทธคู่หรือ และเป็นไปได้ว่าหนึ่งในนั้นคือ วิญญาณยุทธน้ำแข็งขั้นสูงสุด ที่มีฐานการฝึกฝนประมาณ2วงแหวน แต่เขาน่าจะสามารถปกปิด การฝึกฝนและความสามารถของตัวเองได้ ในระหว่างการต่อสู้ครั้งล่าสุด เขากับคู่หูได้ปลดปล่อย ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธอันทรงพลัง ที่ทำให้พวกเขาได้รับชัยชนะ เขามีคู่หูที่มีวิญญาณยุทธคู่ ซึ่งเหมาะกับเขา ข้อมูลเหล่านี้ผุดขึ้นในหัวของจิงหงเฉินทำให้เขามองหัวอีเฮาในอีกมุมหนึ่ง และยังได้รับข่าวที่มีประโยชน์อีกด้วย ผู้อาวุโสโมถูกเรียกว่าอาจารย์ เขาเป็นศิษย์ของชายชราลึกลับคนหนึ่ง หัวอีเฮาและอีกสองคนมาหาผู้อาวุโสเฉียน และพยักหน้าทักทายจิงหงเฉิน พวกเขาไม่ชอบคนจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา จึงไม่ได้ทักทายอย่างเป็นทางการมากนัก ผู้อาวุโสเฉียนและผู้อาวุโสมู่ จึงทำเป็นไม่รู้ ตามข้ามา ผู้อาวุโสเฉียนเดินไปที่บันไดที่สูงขึ้น และพาพวกเขาไปที่ชั้น3ในขณะที่ผู้อาวุโสมู่ยังคงอยู่ที่เดิม และหลับตา ดูเหมือนว่าเขากำลังพักผ่อน จิงหงเฉินเดินไปหาหัวอีเฮาด้วยความสนใจ ก่อนจะกล่าวว่า เจ้าคือหัวอีเฮาอย่างนั้นหรือสองคนนี้ต้องเป็นเซียวเซียวและหวังตงแน่ๆ การปรากฏตัวของทั้งสองคนถูกอธิบายอย่างละเอียดในบันทึกของหอมิงเตอร์อันโด่งดัง หัวอีเฮาพยักหน้าแต่ไม่ได้พูด ตอนนี้เขากังวลเรื่องมาเซลเทา จิงหงเฉินไม่ได้มีท่าทีรำคาญอะไร แม้ว่าจะถูกเมิน เขามองไปที่หัวอีเฮาอย่างจริงจัง ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ชั้นที่3ของศาลาเทพสมุทร สิ่งแรกที่สามารถมองเห็นได้ในชั้นนี้คือ ห้องโถงขนาดเล็ก ที่มีพื้นที่ประมาณ 20 ตารางเมตร ทางสองด้านมีอุโมงค์ที่เชื่อมต่อกันเป็นชั้นๆ และนำไปสู่ส่วนลึก ผู้อาวุโสเฉียนเดินไปทางซ้าย และหยุดที่ประตูห้องที่5พื้นที่บริเวณนั้นเปลี่ยนเป็นสีทอง มือของจิงหงเฉินสั่นเทาโดยไม่รู้ตัว แต่ก็สงบลงได้ในเวลาไม่นาน คลื่นแสงที่รุนแรงแต่บริสุทธิ์ทำให้เขารู้สึกตกใจ ความรู้สึกอันตรายได้ผุดขึ้นในใจของเขา เขารู้เรื่องราวทุกอย่าง แต่ไม่รู้เกี่ยวกับศาลาเทพสมุทรที่ลึกลับแห่งนี้เลย แสงบริสุทธิ์นี้ดูเหมือนจะไม่ได้เกิดจากใครบางคน แต่มันออกมาจากท่อนไม้ที่ล้อมรอบตัวเขา และศาลาเทพสมุทร แล้วศาลาเทพสมุทรสร้างขึ้นจากอะไรกันแน่ ประตูด้านหน้าเปิดออกพร้อมกับแสงสีทอง พวกเขาเดินไปในห้องที่เงียบสงบทีละห้อง พี่สาว หัวอีเฮาเห็นมาเซียวเทา ซึ่งนอนราบอยู่บนเตียงน้ำแข็งลึกลับ เขากังวลมากจนอยากจะรีบไป แต่เขาถูกผู้อาวุโสเฉียนห้ามไว้ มาเซียวเทาดูซีดเซียวเล็กน้อย ในขณะที่ริมฝีปากสีแดงของนาง ตอนนี้กลายเป็นสีม่วงดำ พวกมันให้ความรู้สึกชั่วร้ายกับพวกเขา ร่างกายของนางพลุ่งพล่านด้วยเปลวไฟสีดำ ขณะที่นางถูกกลืนกินด้วยแสงสีทอง แม้ว่าพวกเขาจะถูกสะกดคมด้วยแสงสีทองทันทีที่พวกมันพุ่งขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้ ผู้อาวุโสเฉือนส่ายหัวให้กับหัวอีเฮาที่กระวนกระวายใจ หัวอีเฮากัดริมฝีปาก และกำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว เป็นเวลา2 เดือนแล้วตั้งแต่การแข่งขันสิ้นสุดลง เขาไม่ได้คาดหวังว่าอาการของพี่สาวของเขา จะเลวร้ายขนาดนี้ นางนอนได้เฉพาะบนเตียงเย็นเฉียบ และต้องถูกผนึกด้วยพลังแห่งแสง ดวงตาของฮัวอีเฮาเปลี่ยนเป็นสีแดง เมื่อเขามองไปที่ใบหน้าของมาเซลเทา ผู้อาวุโสเฉียน ชี้ไปที่จิงฮงเฉิน และหยุดอยู่ตรงหน้าแสงไฟ ที่ปกคลุมมาเซลเทา และมองดูเปลวไฟสีดำอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นครู่หนึ่ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่า ข้าขอสัมผัสการเปลี่ยนแปลง ในพลังวิญญาณของนางใกล้ๆหน่อยได้ไหม เสียงของผู้อาวุโสมู่สะท้อนออกมา หลังจากนั้นทุกคนก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าร่างสีทองปรากฏขึ้นด้านข้างของจิงหงเฉิน ร่างนี้เป็นของผู้อาวุโสมู่ แต่เป็นเพียงภาพมายาของเขา หลังของผู้อาวุโสมู่ไม่ได้งออีกแล้ว แต่ยืนตรง ทั่วทั้งร่างของเขาเป็นประกายแสงสีทอง แม้ว่ามันจะเป็นเพียงภาพมายาสะท้อน แต่มันก็ดูสมจริงมาก ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง ในขณะที่เขายืนอยู่อย่างสงบ แสงอันเจิดจ้าหมุนเวียนอยู่ในอากาศ และทำให้วิญญาณยุทธประเภทแสงของวังตงหลั่งไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แม้แขนของเขาที่มีกระดูกวิญญาณก็สว่างขึ้น จิงหงเฉินไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้ และอุทานออกมา นี่มันทักษะวิญญาณอะไรกัน แม้เขาจะไม่ใช่อัครพรหมยุทธ์ แต่เขาก็ยังเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ระดับ 93 แต่ร่างมายาของผู้อาวุโสมู่ในตอนนี้ อยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้ความเข้าใจของเขา ในเรื่องวิญญาจารย์ ในฐานะวิศวกรวิญญาณที่เก่งที่สุดในโลก เขามั่นใจว่านี่ไม่ใช่วิธีการที่จะทำได้ ด้วยอาวุธวิญญาณ ผู้อาวุโสมู่เป็นมากกว่าการฉายแสง ธรรมดาธรรมดา จิงหงเฉินรู้สึกทึ่งกับพลังอันยิ่งใหญ่ที่เขามีอยู่ วิญญาจารย์มีพลังเช่นนี้จริงหรือ มันเป็นการเปิดหูเปิดตาสำหรับจิงหงเฉิน แต่เขารู้สึกหวาดกลัวมากกว่า เขาตระหนักในทันทีว่าคำกล่าวอ้างของผู้อาวุโสมู่ที่สามารถหยุดเขาไม่ให้ปลดปล่อย อาวุธวิญญาณนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ผู้อาวุโสมู่ยกมือขวาขึ้นและประตู ก็เปิดขึ้นในรัศมีที่ปกคลุมร่างกายของมาเซลเทา มันสามารถบีบคนคนเดียวได้ เปลวไฟของมาเซลเทาไม่ได้พุ่งแรง เพราะประตูนี้เช่นกัน นั่นเป็นเพราะทั้งห้องเป็นเหมือนตราประทับแสง ขนาดยักษ์ ที่ระงับเปลวไฟสีดำในร่างกายของนาง จิงหงเฉินสูดลมหายใจลึกๆ และพยายามตั้งสติ เขาเดินไปสองก้าวไปหามาเซลเทา และใช้มือของเขาทดสอบเปลวไฟสีดำที่พุ่งออกมาจากนาง หลังจากนั้นเขาก็กดมือไปที่ข้อมือของมาเซลเทา และสัมผัสถึงสภาพร่างกายของนาง จากนั้นเขาก็ถอยหลังสองก้าวและออกจากวงแหวนอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครสังเกตเห็นว่า เมื่อเขากดมือไปที่ข้อมือของมาเซลเทา เล็บของเขาก็สั่นเล็กน้อย ผู้อาวุโสมู่ไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น ข้าทำอะไรไม่ถูก นี่คือผลสะท้อนกลับของไฟอสูร ถ้าข้าเดาไม่ผิด หญิงสาวคนนี้มีพลังประหลาดในวิญญาณยุทธของตัวเอง และส่งผลกระทบต่อนาง เมื่อนางถูกกระตุ้นด้วยพลังมืดของดาบพิพากษา นางไม่สามารถสะกดพลังนี้ได้ทันเวลา และปลดปล่อยมันออกมา ไฟอสูรที่เต็มไปด้วยความมืด และความรุนแรง ได้ควบคุมร่างกายของนาง และไม่สามารถหยุดมันได้ ตอนนี้มันใกล้เคียงกับธาตุไฟขั้นสูงสุด หากถูกกดทับหรือพังลงอย่างรุนแรง ร่างกายของนางอาจพังทลาย การผนึกนางคือวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เว้นแต่จะมีพลังอ่อนๆในการจัดการกับไฟอสูรนี้ นางอาจถูกไฟควบคุม และจิตใจนางจะไม่มีวันปลอดโปร่งอีก ใบหน้าของฮั่วอีเฮาชายความเย็นชา เขาเกลียดตัวเองที่ยังแข็งแกร่งไม่พอ ถ้าหากเขาแข็งแกร่งพอ เขาก็สามารถช่วยพี่สาวได้ นางคงไม่อยู่ในสภาพเช่นนี้แน่ อีกทั้งยังมีโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ แห่งราชวงศ์สุริยันจันทราด้วย แววตาของเขาฉายแววชั่วร้าย ขณะมองจิงหงเฉิน ในเมื่อเจ้าทำอะไรไม่ได้เช่นกัน เจ้าก็ไม่ต้องขออะไรจากเรา ผู้อาวุโสมู่กล่าว การแข่งขันเป็นโอกาสที่เราจะได้ตอบโต้ และแลกเปลี่ยนเคล็ดลับกัน เราจะไม่ละเลยความเสียหายที่เราได้รับ ระหว่างการแข่งขัน โปรดกลับไปที่ชั้นสอง เราสามารถคุยกันได้ที่นั่น หลังจากที่เสียงของเขาเงียบลง แสงสีทองที่อยู่โดยรอบก็หายไป และรัศมีรอบตัวก็กลับมาเป็นปกติเช่นกัน ภาพมายาสีทองของผู้อาวุโสมู่กระพริบก่อนที่จะหายไป เขาจึงไม่อธิบายว่าร่างมายาของเขาปรากฏตัวต่อจิงหงเฉินอย่างไร แสงในดวงตาของจิงหงเฉินจางหายไปอย่างมาก เมื่อเขากลับมาถึงชั้นสอง เขารู้สึกว่าหัวของตัวเองหนักอึ้งขึ้น เขามักจะคิดว่าเขาสามารถต้านทานโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ด้วยอาวุธวิญญาณของตัวเอง แต่หลังจากได้พบกับผู้อาวุโสมู่ เขาเพิ่งรู้ว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรายังอ่อนด้อยในด้านพลังชั้นยอด ฮัวอุ๋ยเฮาและอีกสองคน กลับไปหาผู้อาวุโสมู่อีกครั้ง ผู้อาวุโสมู่นอนนิ่งอยู่กับที่ ไม่ต่างจากเมื่อก่อน เขายังไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่รุนแรงออกมา เพียงแค่วางตัวนิ่งเงียบ สิ่งนี้สร้างแรงกดดันต่อจิงหงเฉินเป็นอย่างมาก ทำให้จิงหงเฉินมีเหงื่อซึม เขาเพิ่งรู้ตัวว่าทำไมนิกายกายา จึงจากไปอย่างรวดเร็วหลังจากที่เห็นผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสมู่กล่าวอย่างช้าๆ เจ้าช่วยบอกข้าหน่อยได้ไหมว่า อันไหนดีที่สุดระหว่าง หอหมิงเตอ หรือศาลาเทพสมุทร จิงหงเฉินตกตะลึงเล็กน้อย คำถามของผู้อาวุโสมู่อาจคลุมเครือมาก แต่เขาก็เข้าใจได้ในทันที เขากำลังถามถึงข้อดีข้อเสียของ วิศวกรวิญญาณ และวิญญาจารย์ รวมถึงการเปรียบเทียบระหว่าง หอหมิงเต๋ออันโด่งดัง และโรงเรียนซื่อไลเคอร์ จิงหงเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าว ข้าไม่กล้าพูดอะไรมากหรอก เพราะข้าไม่รู้เกี่ยวกับศาลาเทพสมุทรมากนัก ดูอย่างข้ากับผู้อาวุโสเฉียนสิ ผู้อาวุโสเฉียนจะจัดการข้าในระยะ100 เมตร แต่ข้าสามารถตายไปพร้อมกับเขาได้ ถ้าระยะห่างระหว่างข้ากับเขาเกิน 1,000 เมตร ข้าก็สามารถหลบหนีได้ ถ้าเป็นระยะ 10,000 เมตร ข้ามั่นใจว่าสามารถจัดการผู้อาวุโสเฉียนได้ ถ้าเขาไม่ออกจากสนามรบด้วยตัวเอง ถ้าเกิดสงครามจริงข้าจะชนะ จิงหงเฉินฟังดูเด็ดเดี่ยวและไม่ลังเล เมื่อเขาพูดประโยคสุดท้าย ผู้อาวุโสมู่ถึงกับหวั่นไหวเล็กน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจมากเลยนะ ผู้อาวุโสมู่หัวเราะเบาๆ จิงหงเฉินยิ้มหน้าเจื่อน ข้าเชื่อว่าท่านคงจะมองออกว่าข้าขาดความมั่นใจ อาวุธวิญญาณมีข้อได้เปรียบในสงคราม แต่ตำแหน่งของซื่อไลเคอร์ในทวีปไม่สามารถสั่นคลอนได้ในการต่อสู้ระดับสูงกว่านี้ ทั้งหอหมิงเต๋อและนิกายกายาไม่สามารถสั่นคลอนโรงเรียนซื่อไลเคอร์ได้ ผู้อาวุโสมู่ชำเลืองมองเขา เห็นได้ชัดว่าเขารู้ความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น ถ้าหอหมิงเต๋อและนิกายกายาพ้นพิสัยไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองได้ แล้วถ้าพวกเขารวมพลังกันล่ะ จิงหงเฉิน ครั้งหนึ่งข้าเคยไปที่หอมิงเตออันโด่งดัง การพัฒนาอาวุธวิญญาณของเจ้านั้น เหนือจินตนาการของข้าจริงๆ ข้าเห็นด้วยกับเรื่องหนึ่งของเจ้า เมื่อวันหนึ่งอาวุธวิญญาณไม่จำเป็นต้องพึ่งพา
พลังวิญญาณของวิญญาจารย์อีกต่อไป
วิญญาจารย์ก็จะถูกกำจัด เช่นเดียวกับอาวุธวิญญาณที่มาแทนที่อาวุธลับของสำนักถัง แต่ข้าต้องเพิ่มบางอย่างอีก ถึงแม้ว่าวันนั้นจะมาถึงจริงๆ วิญญาจารย์ก็ยังคงทรงพลังที่สุด นั่นเป็นเพราะมีเพียงวิญญาจารย์ที่ทรงพลังเท่านั้น ที่สามารถปลดปล่อยพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังได้ เจ้าเห็นด้วยหรือไม่ เรายังไม่ได้พัฒนาอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังมากพอ ที่จะนำไปใช้ได้ หากไม่มีวิญญาจารย์ นอกจากอาวุธวิญญาณคงที่แล้ว ข้าเองก็ไม่สามารถคาดการณ์การพัฒนาในอนาคตได้อีก แต่การเพิ่มขึ้นของวิศวกรวิญญาณไม่สามารถหยุดได้ น้ำเสียงของเขาฟังดูจริงใจมาก แต่ในใจของเขากลับรู้สึกงุนงงมาก ผู้อาวุโสมู่เคยไปที่หอหมิงเตอมาก่อนหรือ ผู้อาวุโสมู่ยิ้มและกล่าวว่า เจ้าไม่สามารถนำดาบแห่งการพิพากษาติดตัวไปด้วยได้ เจ้าสามารถบอกข้าได้ว่าเจ้ามาที่นี่ เพื่ออะไร ถ้าเจ้าชี้อาวุธวิญญาณมายังเมืองซือไหลเคอร์จากนอกโรงเรียนอีกครั้ง ข้าจะเดินทางไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิสุริยันจันทรา จิงหงเฉินสีหน้าเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงกล้าพอที่จะมาโรงเรียนซือไหลเคอร์ได้ เขาไม่ได้มีเพียงแค่อาวุธวิญญาณอัตโนมัติระดับ9เท่านั้น แต่ยังมีผู้อาวุโสมู่ที่รู้เรื่องนี้ เขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้อาวุโสมู่จะรู้เรื่องนี้ เมื่อนึกถึงร่างชายของผู้อาวุโสมู่แล้ว เขาก็รู้สึกหวาดกลัวเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าหอมิงเตอร์ อันทรงเกียรติ ข้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลอื่น โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ตกลงที่จะแลกเปลี่ยนระหว่าง นักเรียนของโรงเรียนของเรา แต่มันถูกยกเลิกด้วยเหตุผลบางอย่าง ทั้งโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทรา และโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ เป็นโรงเรียนอันดับต้นๆของทวีปในขณะนี้ ข้าเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนนี้จำเป็น และข้ารู้สึกว่ามันจะช่วยปรับปรุง การบูรณาการและการเรียนรู้ระหว่างทั้งสองฝ่ายได้ ผู้อาวุโสมู่ตอบว่า เราจะมีการแลกเปลี่ยน แต่เจ้าสามารถรับประกันความปลอดภัยของนักเรียนของข้าได้หรือไม่ นอกจากนี้ นักเรียนของซือไหลเคอร์ของข้าจะเรียนรู้อะไรจากโรงเรียนของเจ้าได้บ้าง จิงหงเฉินเหมือนจะคาดเดาได้ถึงคำถามนี้ เขาตอบอย่างไม่ลังเล ข้าสามารถรับประกันความปลอดภัยของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ และสาบานด้วยชื่อของฮอมิงเตอร์ อันทรงเกียรติ ระหว่างนี้เหล่านักเรียนจะได้รับการชี้แนะที่ดีที่สุด หากพวกเขามีความสามารถมากพอ พวกเขาสามารถไปเรียนรู้ได้แม้กระทั่งที่หอมิงเตอร์ ผู้อาวุโสมู่ตอบกลับ ไม่มีหลักฐานการพิสูจน์คำพูดของเจ้า จิงหงเฉินกล่าว ถ้าท่านกังวล ท่านสามารถส่งอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไปกับพวกเขาได้ ท่านสามารถส่งพวกเขาหลายคนให้ไปด้วยได้ ผู้อาวุโสมู่ส่ายหัว ไม่จำเป็น ไม่เป็นไรหรอก ส่งเซียวหงเฉินและเมิ่งหงเฉินมายังโรงเรียนของข้าก่อน แล้วค่อยพานักเรียนของข้าไปยังโรงเรียนของเจ้า รับรองเลยว่าพวกเขาจะได้ไปเรียนที่ลานด้านในของโรงเรียนข้าด้วย หลังจากที่การแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นลง เจ้าต้องมาส่งนักเรียนของข้า และพานักเรียนของเจ้ากลับไปยังโรงเรียนของเจ้า จิงหงเฉินส่ายหน้าทันที มันดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ถึงข้าจะเชื่อในนิสัยของท่าน แต่ข้าคิดว่าระมัดระวังตัวไว้ก่อนจะดีที่สุด ถ้าเกิดข้าส่งลูกศิษย์ของท่านกลับไปล่ะ ผู้อาวุโสมู่ยิ้มและถามว่า แล้วข้อเสนอของเจ้าคืออะไร
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ